One enemy.
Chi chi chi.
Standing.
Wait, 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 wait.
One enemy remaining.
That low.
One enemy last player standing.
Bro, what the fuck? โอเคโอเคแพนแพนทันได้ยังไง
อันเราเป็นชาลาใจอะ
Nice. Thấy nó không có long mà mà biết Heaven rồi quên.
โอเคโอเค
เดี๋ยวเกิดประกอบปากกากาก
ไม่วอนหน่อยเหรอเพื่อน
ค่อยวอค่อยวอมันเดินไม่ทัน
สวยเพื่อน
เทียบไปแอคซะแล้วไอ้เหี้ย
มึงเก่งอ่ะมึงคือมึงเก่ง
มึงเกินไป มันเด้าไม่เก็บเหรอ
ไม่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 ต้องไม่ต้องโกดโกด
ยกเดาเดาดิกอะ
โค้ด
ใช่ล้างชี้นาง
Kệ coi, kệ đi, kệ đi, kệ đi.
ไม่อยาก
Sao mình đánh rồi nữa.
ไม่แก่ยังไม่แก่ยังไม่แก่เด็ก
ไม่แก่ไม่แก่
What the fuck?
อ่า I don't see rope นะมีว่ะเพื่อนบอกให้
ตายละตายละตายละ
หมายถึงมันตาย
กูตาย
Heaven quang.
Why don't you open ulti?
มันจะกักไว้ทำเฮียอะไรก็ไม่รู้
เออ เห็นคน เอ เอฟ เค อ่ะไวเปอร์มันต้องเข้าไปเปิด ulti ใส่อยู่แล้ว
เฮียไปงอนไปเฮียมันไปแซวอะไรอัพมานะ
กูผิดซะงั้นน่ะ
ไม่ไม่กูก็แซวด้วยไง
Ôi,
Bro.
Bro.
My god, bro.
Bro got line up.
Go go.
ไม่แบบขอโทษนะขอโทษขอโทษ
Enemy remaining. Spike down A.
ชอบ line up ก่อน
เฮ้ย
คนไล่สัตว์
ยังไปยังไปแซวมันเดี๋ยวแม่งก็งอนอีก Yeah, very good. Very good line up, bro. I like your line up.
Ôi,
Bro.
น่าจะไม่ได้มาแล้วน้องไข้ขึ้น เอ้าขอบคุณ
ต้องถอดซีคอมไปติดหน้าผากน้อง
<laughs>
ไม่ใช่ระบบน้ำเหรอ?